วันนี้คุณเฟนพาไปเที่ยวดิฉันเองก็ขอสลับหน้าที่มาพาไปกินบ้างนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยพาไปร้านของเพื่อนเก่าค่ะ ตั้งแต่อยู่โรงเรียนด้วยกันคุณนาเดีย ตอนนี้เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งไปแล้วนะคะ แต่ว่ากิจการล่าสุดของครอบครัวก็คือเปิดร้านอูด้งและเป็นอูด้งพิเศษที่เป็นอูด้งเส้นสดแท้ๆนำมาจากประเทศญี่ปุ่น ไปกินอูด้งอร่อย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 ด้วยกันค่ะ วันนี้ค่ะเพื่อนสาวดิฉันเองนะคะ เรียนมาด้วยกันนี่ก็ชวนมากิน อูด้งเส้นสดจากญี่ปุ่นค่ะ คุณนาเดียโสนกุลนะคะ กับร้านมารุกาเมะเชเมงซึ่งอยู่ที่เรนฮิลนี่เอง ความพิเศษของร้านนี้ก็คืออูด้งที่เราเห็นกันอยู่ในชามต่างๆนี้เขาทำกันสดๆ โดยนำแป้งมาจากญี่ปุ่นก็คือเมืองซานุกิ เป็นเมืองที่ขึ้นชื่อด้านการทำอูด้งอย่างมากเลยนะคะ วิธีการทำแป้งค่ะก็คือส่วนผสมแป้งเนี่ยเป็นสูตรเฉพาะของทางญี่ปุ่นเอามาแล้วเนี่ยนำมาผ่านกระบวนการนะคะ รีดเป็นเส้นแบบนี้เขาจะโชว์ให้เราเห็นเลยเข้าไปในร้านเราเห็นกระบวนการ หลังจากนั้นนำมาลวกด้วยน้ำร้อนแล้วก็ไปล้างด้วยน้ำเย็นหลายขั้นตอน
อ่า
ต้องใช้แม่ครัวที่เชี่ยวชาญที่ออกไปฝึกมาจากญี่ปุ่น
โอ้โห โอ้ยน่ากินอ่ะ
นะคะแล้วหลังจากนั้นนำมาม้วนค่ะ เป็นก้อนเล็กๆ เรียกว่าทาทามะโทรินะคะเนี่ยค่ะทามะโทริอันนี้จะวางไว้ไม่เกิน ยี่สิบ นาที ถ้าไม่มีลูกค้ามาทิ้งเลย
ค่ะ โอ้โหจริงเหรอ
เพราะมันจะแข็งก็คือทำชามต่อชามนะคะ วิธีการกินก็ไม่เหมือนร้านอื่นๆนะมาถึงเราก็เลือกเมนูก่อนมี สิบ เมนูนี่นะคะ ก็พอเลือกเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถเข้าไปบริการตัวเองคือเดินถือถาดนะคะ
อืม อ่า
แล้วก็เลือกเมนูไม่แพงด้วยเมนูหนึ่งสามารถที่จะบริหารจัดการการ
ค่ะ
กระเป๋าสตางค์เราเองเพราะอะไรเพราะว่าสมมติว่าเราเลือกแบบเนี้ยปั๊บอ่ะอูด้งของคุณนันเดียเป็นอูด้งเนื้อพอเลือกเสร็จแล้วปั๊บเขาก็จะเสิร์ฟใส่ชามให้เราใส่ถาดของดิฉันเองเป็นอูด้งที่เขาบอกว่าเป็นเหมือนกับ
อ่าอ่า อ่า ค่ะ
signature ของร้านค่ะเรียกว่า
อืม
คาอาเกะอูด้งซึ่งจะอยู่ในถังไม้
อืม
เป็นแบบญี่ปุ่นแท้ๆมันจะช่วยเก็บความร้อนเนี่ยค่ะถังไม้คาอาเกะอูด้งนะคะ
อ๋อค่ะ
ก็ลองทานดู
กินกันเป็นถังอย่างนี้เลยเหรอ
อร่อยมาก
กินหมดเหรอนะ
หึ
เป็นถังคุณสองถัง
หึ เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
สองถังเพราะมันอร่อยจริงๆหลังจากนั้นบอกว่าทำไมบริหารจัดการค่าใช้จ่ายได้เพราะเขาจะมีท็อปปิ้ง
อืม อ๋อ
ใครชอบกุ้งเทมปุระใครชอบอะไรต่างๆอะไรมันสาหร่ายทอดอะไรเงี้ย
ก็ใส่ไป
หยิบเองแล้วก็ชิ้นต่อชิ้นก็จะคิดราคาตามนั้นนึกออกไหมคะ
อ่าต้นเดือนก็กุ้งหลายตัวหน่อย
อ่าใช่
ปลายเดือนก็กุ้งกุ้งตัวเดียวก็พอ
ใบเดือนก็ถังอย่างเดียวแต่ราคาเขาไม่แพง
ไม่ต้องใส่กุ้ง
ที่นันเดียบอกว่าเป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งที่ต้องหยิบใส่ก็คือไข่เขาบอกว่าเป็นไข่ออนเซ็นก็คือเหมือนไข่ลวกบ้านเราอ่ะเขาจะต้มเป็นแบบคล้ายๆไข่ลวกแล้วพอพอเจาะไปปั๊บมันก็จะไหลเป็นน้ำเยิ้มอร่อยมากนะ
ค่ะ ลา อ๋อ ค่ะ เอออืม
ส่วนนี้ก็คือบริการฟรีเป็นแบบแป้งทอดกรอบๆเอาไว้โรยเออใช่โรยแป้งกับ
โอ้ยอันนี้ชอบ เออเนี่ยปลายเดือนก็เอาแค่แป้งทอดก็พอ ต้นเดือนค่อยกินกุ้ง
โรยแป้งกับต้นหอมไงเพราะมันฟรีนะคะแล้วก็จ่ายสตางค์เลยเป็นแบบบริการตัวเองหลังจากนั้นเนี่ยก็
โอ้ยน่าเวทนา เออเข้าใจทำ
ยกมาเป็นเซตๆญี่ปุ่นแท้เลย
ร้านก็เหมือนญี่ปุ่นเนอะ ทำแบบร้านแบบบรรยากาศ
เข้าไปในร้านที่ฉันถ่ายรูปมากับทีมงานเนี่ยนึกว่าไปญี่ปุ่น
อืม
ร้านคือเป็นเกรดอาญี่ปุ่นนะคะแล้วก็มาหยิบมานั่งทานกัน
อืม
อร่อยจริงๆค่ะแล้วก็บอกว่าคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ในร้านเนี่ยฝึกไป
อืม
train ที่ญี่ปุ่น
ค่ะ
ปุ่นเขาบอกว่า
เส้นเขา
ส่วนใหญ่คนที่มาทานนะคะ แล้วก็เป็นคนทำงานคนออฟฟิศเส้นมันเหนียวนุ่ม
อืม
เหนียวนุ่มเพราะเขาทำสดๆนี่วันนี้ก็นำมาโชว์ด้วย
โอ้ยหอมอ่ะ หอมมาก
อร่อยจริง ๆ ยืนยันนะคะ ไม่ใช่เป็นร้านเพื่อนแล้วมาเชียร์แต่ไปลองชิมมาแล้วของเขาดีจริงอะไรจริงนะคะ ไปลองชิมกันได้ราคาไม่แพงนะคะ มีเงินไม่ถึงร้อยก็ทานได้นะคะทั้งเซ็ตนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่สุขุมวิท สี่สิบเจ็ด โครงการเรนฮิลชั้น สอง นะคะ ชื่อว่าร้านมารุกาเมะเชเมงถ้าไม่รู้จักบอกร้านนาเดียร้านไหนเขาบอกได้นะคะ มีอีก สาม สาขาด้วยค่ะบิ๊กซีราชดำริฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วก็เดอะโปรมนาดรามอินทรานะคะ เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงจนถึง สี่ ทุ่ม ศูนย์ สอง สอง หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด ถึง เก้า อะไรจริงอะไรจริง
ค่ะ อ้าวอภิสราพอละอย่าเยอะมาก
โอ้ยทำไมอ่ะก็คนมันเยอะทำไม
เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวซื้อของให้ชิ้นหนึ่งอย่าเยอะนะคะ
มีปัญหาอะไร
เป็นที่คล้องประตูค่ะแหมแต่มีวลีเก๋ๆโดนใจนะคะมิน่าถึงรวยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามแจ๋วพารวยค่ะ
อย่าเยอะ
อย่าเยอะ
ก็เยอะก็